ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ Knight of Swords นะคะ สิ่งที่คุณนั้นพยายามอยู่ สิ่งที่คุณนั้นพยายามที่จะทำ หรือพยายามที่จะนึกคิด หรือสิ่งที่คุณนั้นกำลังจะเผชิญอยู่ในตรงนี้นั้นนะคะ จะก่อเกิดการพยายามเกิดขึ้น เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นพยายามที่จะพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ และก็สิ่งที่คุณนั้นกำลังจะเผชิญและพบเจอในตรงนี้นะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นกำลังก่อเกิด กำลังเริ่มขึ้น สิ่งที่คุณนั้นพยายาม และสิ่งที่คุณนั้นกำลังจะลงมือทำ กำลังจะก่อเกิดนะคะ กำลังจะเป็นไปตามดังที่คุณนั้นคาดหวัง หรือคิดเอาไว้ หรือสิ่งที่คุณนั้นปรารถนานั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะก่อเกิดความมั่นคง เพราะว่าสิ่งที่คุณนั้นพยายามที่จะทำ กำลังที่จะลงมือทำ สิ่งที่คุณนั้นพยายามที่จะทำในตรงนี้กำลังจะก่อเกิด เป็นไปตามดังที่คุณนั้นวางแผนหรือคิดเอาไว้ และและสิ่งเหล่านี้นั้นจะส่งมอบความมั่นคงให้กับคุณ หรือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณนั้นกระทำในตรงนี้เป็นการงานที่กำลังจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณ สร้างเม็ดเงินที่งาม สร้างการเงินที่มั่นคง การงานที่มั่นคงให้กับคุณ สิ่งเหล่านี้กำลังจะก่อเกิดนะคะ ความมั่นคงกำลังจะก่อเกิด ความเป็นครอบครัว หรือความเป็นรากฐานที่แน่นแฟ้นในตรงนี้นะคะกำลังจะก่อเกิดกับคุณ คุณกำลังจะมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณนั้นทำมากยิ่งขึ้น คุณกำลังจะมีความมั่นคงและภูมิใจในตนเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นที่คุณนั้นเคยหนักเคยเหนื่อยหรือเคยทุกข์มาในตรงนี้จะจบสิ้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายชีวิตคุณจะได้รับการปรับเปลี่ยน เป็นการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วจะได้รับการปรับเปลี่ยนจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของคุณ และสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งดีนะคะ จะเป็นไปตามดังที่คุณนั้น ไม่ว่าคุณนั้นจะรู้สึกอย่างไร คุณร้องขออะไร คุณภาวนาอะไร คุณตั้งใจที่อยากจะทำอะไรในตรงนี้ จงใช้ทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานทั้งหมดในตรงนี้ ทุ่มเทให้กับสิ่งที่คุณนั้นกำลังจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะก่อเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นไป ทุกสิ่งทุกอย่างคุณกำลัง กำลังมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละ มั่นคงแล้วกำลังคงที่แล้วกำลังเข้าที่แล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ คุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับมั่นใจมากยิ่งขึ้น คุณจะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความคิดเยอะคิดมากอยู่บ้างก็ตามนะคะ แต่คุณไม่ต้องกังวล คุณจะมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ฉันคิดสิ่งที่ฉันนึกกำลังเป็นจริงอะไรประมาณนี้ และคุณก็มีความรู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจในตนเองมากยิ่งขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะคะ สิ่งที่คุณนั้นรอคอย หรือสิ่งที่คุณกังวลอยู่ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณคาดหวังไว้โดยตลอดในตรงนี้กำลังจะก่อเกิดกำลังจะเป็นจริง สิ่งที่คุณนั้นคาดหวังในตรงนี้ก็คือคุณอาจจะอยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแล หรือคุณอาจจะดูแลแม่ คุณแม่ หรือเป็นบุพการีของคุณ หรืออาจจะ เป็นบุคคลที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในการดูแลของคุณหรือคุณอยู่ในการดูแลของเขาในตรงนี้ก็ได้นะคะ จะมีผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง จะมาให้การแนะนำหรือให้แนวทางความคิดให้แก่คุณ หรือบุคคลเหล่านี้กำลังปกปกป้องคุณ หรือให้การสนับสนุนคุณอยู่ในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่เขาเป็นผู้หญิงนะ หรืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายได้เลยนะ The Empress The Emperor ในตรงนี้นะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายได้เลย เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่ว่าผู้ชายคนนี้ก็บ่งบอกถึงความมั่นคง มีมีหน้าที่การงาน มีอิทธิพล มีตำแหน่งในตรงนี้เกิดขึ้น เขาเอ็นดูคุณ เขามองคุณอยู่ห่างๆนะ สายตาของคนที่เป็น The Emperor ในตรงนี้ก็คืออาจจะมีตำแหน่งที่ใหญ่โต อาจจะมี ความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีความที่เหมือนกับมีผู้คนเคารพนับหน้าถือตา มียศที่ใหญ่อะไรประมาณนี้ ผู้หญิงนี้ก็เช่นกันนะคะ อาจจะเป็นภรรยาหรือเป็นพ่อกับแม่คุณในตรงนี้ก็เป็นได้นะ อืม อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่เขานั้นดูแลคุณอยู่ห่างๆเขาไม่ได้เข้ามา support ใกล้ชิด แต่เขาคอย support คุณอยู่นั่นเองนะคะ คุณจะสามารถสัมผัสได้ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขานั้นคอยดูคุณอยู่ห่างๆคุณจะอยู่ในสายตาของเขา เขาจะคอยระมัดระวัง แล้วเขาก็จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอๆไม่ว่าคุณนั้นจะทำอะไรก็ตาม แต่เขาอาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับเป็นห่วงคุณนะ มีความรู้สึกเหมือนกับคุณอาจจะทำอะไรในรูปแบบที่เขานั้น ไม่ได้ต้องการให้คุณทำอ่ะ อาจจะเป็นในลักษณะที่เขานั้นบอกว่าเราก็มีเงินนะ เราก็รวยนะ เราก็ไม่สามารถไม่เราเราไม่จำเป็นที่จะต้องมา ทุกข์ร้อนหรือมาลำบากแบบนี้ก็ได้ เราเราสามารถ อ่าใช้เงินของเราที่เรามีอยู่ในตรงนี้เราเราเรา เรา คือเราสบายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอารมณ์อารมณ์แบบเราเราเรามีเงินน่ะ เราใช้เงินของเราก็ได้เราเราเราไหวอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ประมาณอารมณ์อารมณ์นั้นนะ อารมณ์แบบเราเราไม่ต้องทำงานก็ได้ เราก็มีบ้านเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนคุณอยากจะทำงาน เหมือนคุณอยากจะเหมือนกับมาใช้ชีวิตของตนเอง ทั้งๆที่พ่อและแม่ของคุณในตรงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของคุณไม่ได้อนุญาตให้กับคุณมา แต่คุณขอเขามาเองอะไรประมาณนี้เนาะ หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณนั้นทำตัวเอง ให้ก่อเกิดเองอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวอีกไม่นานความจริงจะถูกเปิดเผย อีกไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประจักษ์ อีกไม่นานคุณจะเข้าใจในสิ่งที่อ่าทั้งสองท่านในตรงนี้นะคะ หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ บริเวณรอบกายอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งในตรงนี้ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณในตรงนี้ให้คำแนะนำเดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณก็จะเข้าใจในสิ่งที่เขานั้นตักเตือน หรือสิ่งที่เขาห้ามปรามไว้ในตรงนี้ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นก็จะประจักษ์ต่อคุณ เดี๋ยวคุณก็จะทำความเข้าใจเองในตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจอะไรในตรงนี้ หรืออาจจะไม่ได้สนใจ เดี๋ยวจะมีการเข้าใจกันเกิดขึ้น จะมีการทบทวน จะมีการได้รับรู้แล้วแหละว่าเออสิ่งเหล่านี้เขาเตือนแล้วเขาหวังดีจริงนะ เขาต้องการให้เรานั้นอ่าได้ได้ดีแล้วก็มีความมั่นคงมีความก้าวหน้าอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่า เหมือนกับว่าเขาเขาเขาสร้างรากฐานให้กับคุณแล้ว คุณมีรากฐานแล้ว เขาก่อร่างสร้างฐานให้กับคุณแล้วในตรงนี้ แต่คุณไม่ชอบ คุณคุณต้องการที่อยากจะสร้างรากฐานของตัวเอง คุณอยากจะทำของคุณเอง คุณอยากจะเริ่มของคุณเอง เพราะว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่า พ่อแม่ พ่อแม่ทำมาก็เป็นของพ่อแม่ ถ้าหากอยากจะเป็นของเรา เราต้องเริ่มขึ้นมาเอง อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับเป็นว่า เรามีความมั่นคงอยู่แล้วแหละ ระดับหนึ่ง แต่เราอยากจะมีความมั่นคงได้ด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือไม่ต้อง พึ่งพาสิ่งที่มีอยู่เดิมในตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีการเดินหน้าเดินทางไปแดนไกล หรืออาจจะมีการพัฒนา ไปในทิศทางที่ ไกลไปจากเดิม หรือสิ่งที่ก้าวหน้ามากกว่าเดิม หรือพูดง่ายๆว่าสิ่งเก่าๆในตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะหวนกลับคืน มีโอกาสที่จะหวนกลับคืนได้ด้วย ก็คือจะมีทั้ง ทั้งการที่คุณนั้นมีโอกาสได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน เพื่อไปพบเจอกับบรรยากาศ หรือสิ่งที่คุณนั้น อยากจะไป หรือสิ่งที่คุณนั้นเคยไป แต่ ยังเหมือนกับยังไม่ได้ถึง ถึงถึงจุดที่พึงพอใจมากเท่าที่ควรอะไรตรงอะไรในตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณจะต้องไปซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ก่อเกิดการเรียนรู้ เกิดการเข้าใจ เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในตรงนี้ หรือรวมถึงการที่ว่า ความก้าวหน้าในอนาคตของคุณมีโอกาสที่จะก่อเกิดเกิดขึ้นได้ คุณมีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ในณปัจจุบัน การเงินของคุณมีโอกาสที่จะดีกว่าที่เป็นอยู่ มีโอกาสมั่งคั่ง มีโอกาสเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นบุคคลที่ ผู้คนนับหน้าถือตา หรือมีบุคคลที่ให้การยอมรับ หรือตอบรับคุณ มากกว่าที่เคยเป็น หรือในความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่ว่าคุณนั้นจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ โดนใจ หรือบุคคลนี้อาจจะเป็นบุคคลที่เกื้อหนุนคุณ อาจจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะมีเงินมากขึ้น หรือเขามีช่องทางที่หนุนนำ ทำให้คุณนั้นมีทั้งงานที่ดีในเงินที่ดีในตรงนี้เป็นได้ หรือมีพลังงานผลักดันที่อยากจะทำงาน หรือมีแรงพลังงานในการที่จะทะยานตนเองไปสู่อนาคต หรือความก้าวหน้าได้ เรามองเห็นว่าบุคคลที่คุณนั้นกำลังจะได้พบเจอในตรงนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดิน ราศีมังกรได้นะคะ หรือชาววันศุกร์นะคะ หรือชาวราศีพฤษภได้ ชาวราศีเมษได้ เราก็มีราศีพฤศจิกนะคะ ที่เราเห็นในตรงนี้เนาะ อืม เราก็มีโอกาสที่จะเจอชาวชาวราศีกันวันพุธได้ นะคะ เราก็มี มีพลังงานที่เหมือนกับว่าเขาคนนี้เป็นคนเก่งงาน ขยัน แล้วเขาก็มีเหมือนกับ energy ที่ เหมือนกับ อาจจะเป็นการสอนก็ได้นะ จะเป็นเหมือนกับเป็นการสอน เป็นการผลักดัน เป็นการทำให้ดูแล้วทำให้คุณนั้นเหมือนกับ นำไปเป็นตัวอย่างแบบอย่างในการที่เหมือนกับเป็นไอดอลนะคะ ในตรงนี้เนาะ เป็นการเหมือนกับ อ่าใช้เขาเป็นโมเดลแล้วก็นำพลังงานของเขานั้นมาเป็น เป็นแบบอย่างในตรงนี้ มาทำแล้วก็เป็นพลังงานว่าอยากจะเป็นอย่างเขาอยากจะเก่งอย่างเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นได้นะเป็นพลังงานนั้นได้ แล้วก็เป็นพลังงานที่เหมือนกับ ตัวเขาเนี่ยแหละ เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไร แต่ตัวเขานะมีความเก่งมีผลงานให้ให้กับคุณได้เห็น เขาประจักษ์อยู่แล้วต่อสายตาของผู้คนแล้วคุณก็ได้เห็นผลงานของเขา ได้เห็นถึงความสามารถของเขา และเขาเนี่ยแหละ เป็นบุคคลที่ทำให้คุณนั้น อ่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะขยันขึ้นมาแล้วค่ะ ประมาณอารมณ์อารมณ์เหมือนกับอยากอยาก จากจากที่คนที่เหมือนกับว่า ฉันไม่รู้จะทำอะไร ฉันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แต่คนคนนี้จะทำให้คุณนั้นมีแรงฮึดที่อยากจะทำแล้วก็ขยันขึ้นมาได้นะคะ เป็นพลังงานบวกนะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่เหมือนกับก่อนหน้านี้คุณอาจจะ ซึมเศร้าเนาะเสียใจอะไรบางอย่างในตรงนี้เกิดขึ้น อาจจะท้อแท้อะไรบางอย่าง แต่คนคนนี้เหมือนกับ เขาจะมากระตุ้นทำให้คุณนั้นมีมีกำลังใจที่อยากจะไปต่อ มีกำลังใจที่อยากจะสู้ อยากจะฮึด อยากจะแบบเหมือนกับ อยากอยากจะมีอนาคตเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ อยากจะมีอนาคต อยากจะ มีความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วก็อยากจะไปต่อ ในสิ่งไปต่อหรือสานต่อกับสิ่งที่คุณนั้นชื่นชอบ อืม หรือเพราะความรักความชอบที่คุณนั้นมีให้ต่อเขาและสิ่งที่เขานั้นมอบให้กับคุณ ในตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพัน เป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าสิ่งที่เขามอบให้ในตรงนี้มันทำให้คุณนั้นมีพลังงาน เป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของในเชิง อ่า เป็นบุคคลที่อยู่กับคุณ หรือเป็นในลักษณะของบุคคลที่สูญเสียไปแล้วจากไปแล้วในตรงนี้นะคะ เขาอาจจะคอยช่วยเหลือ support ในตรงนี้ได้นะ เพราะเรามองเห็นถึงการที่ว่าเขาอาจจะอยู่กับคุณก็ได้ในบางกรณี แต่บางกรณีเขาอาจจะ ไม่ได้อยู่กับคุณแล้วในตรงนี้นะคะ แต่เขาจะคอยดูแลและ support คุณอยู่ห่างๆอะไรประมาณนี้นะ อย่างที่เรามอง อย่างที่เราบอก เพราะว่าคุณคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา คุณอยู่ในความเขาอยู่ในความทรงจำคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ ไม่ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่หรือจากไปแล้วก็ตามในตรงนี้เขาเขาจะอยู่ในความทรงจำของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากับคุณเคยได้กระทำต่อกันร่วมกันในตรงนี้จะวนเวียนกลับมา คุณจะคอยคิดถึงแล้วก็เหมือนนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็กอดเก็บแต่สิ่งดีๆที่เคยเป็นสิ่งที่ เคยมีในตรงนี้เอาไว้นั่นเองนะคะ เพราะเรามองเห็นถึงความผูกพันที่ที่แน่นแฟ้นอยู่ในตรงนี้ ยิ่งในเรื่องของความรักนะคะ เราบอกได้เลยว่าคนโสดนะคะ จะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ พยายามที่จะหาคู่ พยายามที่จะมองหาคนที่ถูกใจ หรือคนที่รักในตรงนี้จะเป็นพลังงานของบุคคลที่มีความอยากจะมีใครสักคนและในตรงนี้นะคะ คนโสดจะเริ่มที่อยากจะมีการพูดคุย อยากจะพบเจอ อยากจะออกสังคม เพื่อที่จะได้พบเจอใครสักคน หรืออาจจะเป็นพลังงานที่ เริ่มที่พบเจอใครสักคน เริ่มมีการคาดหวังเกิดคาดฝันเกิดขึ้นว่า ต้องการแบบนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มเริ่มมี เหมือนกับมีการเป้าหมายเกิดขึ้นว่าเออฉันฉันอยากเจอคนแบบนี้ ลักษณะแบบนี้แล้วก็อยากจะทำแบบนี้ ลักษณะแบบนี้อยากจะโรแมนติกอยากจะมีการเอาอกเอาใจ อยากจะมีการเหมือนกับให้เขานั้นมาดูแลเราอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ ในลักษณะของคนคุยนะคะ คนคุยเรามองเห็นถึงการที่ว่าตัวคุณนั้นเริ่มมีพลังงานที่เหมือนกับ เริ่มใช้อารมณ์นะคะเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับมีความรู้สึกมีความต้องการมีความหึงหวงเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มใช้การสื่อสารในรูปแบบผิดๆเกิดขึ้น ในลักษณะในเชิงที่ว่าคุณตกหลุมพรางอารมณ์ หรือคารมในตรงนี้เพราะคุณรัก คุณชอบคุณหึงคุณหึงหวงและวาจาของคุณนั้นอาจจะแสดงถึงอารมณ์ โมโหการหึงหวงการใส่ความเจ้าอารมณ์เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะจะมีความเอาแต่ใจตัวเองเกิดขึ้น แล้วก็ส่วนคนที่มีคู่ในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงว่าการที่ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมั่นคงดีทุกอย่างดูนิ่งมันจะทำให้คุณนั้นมีความต้องการเกิดขึ้น คุณต้องการที่อยากจะมีสีสันมีการเคลื่อนไหว อยากจะให้มี การเหมือนกับมีรสชาติมีเหมือนกับมีการตื่นเต้นมีความเร้าใจมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นแต่ทุกอย่างดูนิ่ง แต่ว่าความนิ่งในตรงนี้เป็นความนิ่งที่มั่นคงมีความรัก มีความผูกพันมีความที่รู้สึกทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมหมดทุกอย่างแต่ว่า ขาดการเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้นะคะอืม เป็นในลักษณะที่เหมือนกับ คู่ฉันสามีภรรยาอยู่ร่วมกัน เอา เหมือนกับเอาใจใส่กันสนใจกันดูแลกันเป็นอย่างดี แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือคงที่ สม่ำเสมอจริง แต่ว่าไม่มีสีสัน ไม่มีการเคลื่อนไหว หรือไม่มี เหมือนเป็นคลื่นเวฟอะนะคะ ที่เหมือนกับเป็นในลักษณะที่ ไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความกระตุ้นหรือเร้าใจในความสัมพันธ์ เกิดขึ้น คุณต้องการที่อยากจะ อ่า ถ้าหากจะพูดอีกแง่มุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะไม่ได้มี สิบแปด บวกกันนานแล้ว คุณต้องการอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้รับอะไรประมาณนี้ คุณก็เลยมีความเรียกร้องเกิดขึ้นในตรงนี้ กับสองก็คือคุณต้องการที่อยากจะมีความสุข มีความสนุกสนาน มีความชัดเจน มีการแสดงออกซึ่งกันและกัน มีความระแวง ถึงสิ่งที่เป็นไป หรืออาจจะมีความรู้สึก ดีจนเกินไป มั่นคงจนเกินไป จนคิดว่า ใน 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 ในสิ่งที่ดีจนเกินไปในตรงนี้มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า เหมือนกับว่า คุณรู้สึกสบาย สบายจนสงบ คุณก็เลยมีเหมือนกับ สร้างจิน สร้างจินตนาการเกิดขึ้นมาว่าในความสัมพันธ์นี้มีอะไรหรือเปล่า เริ่มมีความหึงหวงกันเกิดขึ้น เริ่มมีความเรียกร้อง มีความต้องการ มีความเจ้าอารมณ์ มีความใส่อารมณ์เกิดขึ้น เหมือนกับทุกอย่างมั่นคงดี ทุกอย่างดีหมด แต่ขาดความเข้าใจเท่านั้นเองนะคะ เป็นพลังงานประมาณนี้นะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง แต่เพียงแค่เหมือนกับทุกอย่างคง คงที่คงเดิม ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม แล้ว แล้วเหมือนกับเป็นลักษณะของอาการคนเบื่อ เบื่อในความสัมพันธ์ที่ มองไปทางนั้นก็เหมือนเดิม มองไปทางนี้ก็เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ คุณต้องการความแปลกใหม่ในความสัมพันธ์ นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทรงจิตวิญญาณกำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะคะ ทรงจิตวิญญาณเนาะ sensitivity grounding inward revolution awakening จะเป็นในลักษณะที่ดูเหมือนกับ คุณจะมีความอ่อนไหว และความอ่อนไหวของคุณในตรงนี้จะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับ ต้องการความเปลี่ยนแปลง ต้องการสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้ว ถึงแม้ว่าคุณนั้นต้องการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนา ต้องการให้ได้ดั่งใจเกิดขึ้น แต่คุณจะต้องยอมรับความเป็นจริง คุณจะต้องตื่นรู้ให้ได้ก่อนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคืออะไร คุณจะต้องยอมรับความเป็นจริงหรือสิ่งที่มีอยู่ในตรงนี้ให้ได้ก่อน เพราะว่าในตอนนี้เหมือนคุณยอมรับไม่ได้ เหมือนคุณไม่ยอมรับ และคุณอ่อนไหวกับสิ่งเหล่านั้น คุณเหมือนกับปฏิเสธกับสิ่งเหล่านั้น แล้วคุณยังไม่พร้อมที่จะไปต่อ แต่ความเป็นจริงแล้วคุณจำเป็นที่ต้องไปต่อ เพื่อให้ก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงและสิ่งใหม่ๆตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไร Very soon เร็วๆนี้ It is safe for you to love นะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ heart to heart conversation Let's go of control issue นะคะ คือในตรงนี้เร็วๆนี้นะคะ เราจะสัมผัสได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดไปในตรงนี้เราคิดมากไปเอง แล้วก็สิ่งที่เรานั้นกังวลมากจนเกินไปในตรงนี้มันไม่ใช่ความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงที่ยังคงปลอดภัย ขอเพียงแค่เราเข้าใจแล้วก็เปิดใจยอมรับกับสิ่งต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะรู้เองแหละว่าไอ้สิ่งที่เรากังวลกังวลกังวลไปนั้นมันไม่ใช่ความจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอารมณ์นั้นเนาะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เราจะประจักษ์ถึงความจริง เดี๋ยวเราจะได้รู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะชัดเจนประจักษ์อยู่ต่อคุณ เดี๋ยวทุกเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือนกับเหมือนเป็นการคลี่คลายคลายในตัวในตัวในตัวของอ่าเรื่องราวเหล่านั้น เหตุการณ์เหล่านั้น สถานการณ์เหล่านั้น คนเหล่านั้น ในตรงนี้เดี๋ยวคุณจะรู้ความจริงนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนกับลักษณะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไร เดี๋ยวทุกอย่างเปิดเผยขึ้นมาเองอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ พี่อ่านคอมเมนต์กันทุกคนนะคะ พี่สนพี่ชอบอ่านเนาะในตรงนี้นะคะ พี่พี่ใส่ใจทุกคอมเมนต์นะคะ สามารถกดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ